โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงแพทอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานะครับซึ่งมันก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมฉลองครบรอบ 100 วันเกม 7 บาปเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานะครับสำหรับอัปเดตเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้ก็มีประกาศทางเกมประจำสัปดาห์ออกมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่าวันที่ 2 เดือน 6 หรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับเขาจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟครับโดยกำหนดการปิดปรับปรุงนะครับก็คือวันที่ 2 เดือน 6 หรือว่าพรุ่งนี้นะครับเวลาเที่ยงจนถึงบ่าย 3 บ้านเรานะครับเป็นเวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมงครับรายละเอียดการปรับปรุงในรอบนี้นะครับก็คือจะมีกิจกรรมเช็คชื่อครบรอบ 100 วันนะครับซึ่งเราสามารถรับตั๋วสุ่ม Gacha ครบรอบ 100 วันได้สูงสุด 10 ใบนะครับซึ่งตั๋ว 10 ใบนะครับเราจะสามารถสุ่ม Gacha ได้ทั้งหมดรวมแล้ว 110 ครั้งครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรม Step Up ครบรอบ 100 วันนะครับสำหรับกิจกรรม Step Up เนี่ยก็จะเป็น Gacha Step Up นั่นเองนะครับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาในครั้งนี้นะครับก็เขาก็บอกเลยครับว่าจะเป็น Infinity จอมเวท Merlin SSR นะครับสำหรับ Merlin ตัวนี้ก็จะเป็น Merlin สีสุดท้ายนะครับก็คือ Merlin ฟ้านั่นเองแล้วก็นอกจากนั้นนะครับจะมีการอัปเดตคอนเทนต์ทีมลาดตระเวนแล้วก็ตั๋วกวาดล้างครับที่ได้เคยพูดไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นระบบที่เราสามารถ skip ด่านเวลาลงได้ครับแล้วก็ตั๋วกวาดล้างเนี่ยเราจะหาได้จากคอนเทนต์ทีมลาดตระเวนนะครับคือส่งตัวละครของเราไปทำภารกิจแล้วพอหมดเวลาเนี่ยเราก็จะได้ตั๋วกวาดล้างนะครับเพื่อเอาไว้ skip ด่านนอกจากนั้นนะครับพรุ่งนี้ก็ยังจะมีการอัปเดตฟังก์ชันสุ่มอุปกรณ์ต่อเนื่องแล้วก็แยกส่วนอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับสำหรับตู้ Gacha อุปกรณ์ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีเงินเยอะรวมไปถึงกล่องจาก pvp เยอะนะครับผมคิดว่ามันน่าจะช่วยเราประหยัดเวลาในการกดได้เยอะนะครับต้องบอกว่าระบบนี้เนี่ยผมก็รออยู่เลยครับต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องไปยังฟอรัมแล้วก็ Channel SNS นะครับก็คือเราสามารถดูข้อมูลของเกม 7 บาปนะครับอ่านทางตัวเกมได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการแก้ไขเกี่ยวกับศึกจัดอันดับครับก็สาระสำคัญนะครับอันนี้ผมก็สรุปมาเลยละกันตามที่ผมเข้าใจนะไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าถ้าเกิดผมเข้าใจผิดเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับก็คือหลังจากที่เราได้เป็น Challenger นะครับแต้มเราจะถูกเซตให้เป็น 4,000 แต้มครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้รับแต้มตามปกตินะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นการรีเซ็ตจำนวนครั้งซื้อเพชร1แถม1ครับสำหรับรายละเอียดปิดปรับปรุงเนี่ยก็จะมีแค่นี้ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแล้วก็แพ็กเกจที่หมดลงนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสิ้นสุดร้านค้าเหรียญของกิจกรรม collabo 7 บาปกับสลามนะครับตรงนี้ผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่า เพื่อนๆจะไม่สามารถใช้เหรียญอัศวิน collabo ที่เหลืออยู่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมใช้เหรียญก่อนที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอัพตัวละครหรือว่าใช้เหรียญแลกของต่างๆเนี่ยควรใช้ให้หมดก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับอันนี้ผมขอเตือนเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วก็ นอกจากนั้นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาโค่นบันผู้เป็นอมตะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าของแจกเยอะมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมพัฒนาตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูหน่อยละกันก็สำหรับกิจกรรมโค่นบันผู้เป็นอมตะนะครับจะอยู่หน้านี้เลยซึ่งของรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าแจกโคตรเยอะครับเราจะได้รับสร้อย SSR นะครับ2เส้นแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมีเขาแดง50อันแล้วก็ปีกบอสเทาอีก30อันด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเอาออกในวันพรุ่งนี้แล้วแล้วก็จะเป็นกิจกรรมใหม่มาแทนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ลงอย่าลืมไปลงนะครับแล้วก็ผมขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงคือถ้าใครที่อยากจะลงแล้วให้คุ้มค่านะครับในด่านที่3กับด่านที่4ตรงนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆกินพายครับเพิ่ม EXP 100% เพราะว่ารู้สึกว่าจบด่านหนึ่งเนี่ยมันจะได้ EXP 8,000 นะครับถ้าเรากินพายไปเนี่ย EXP จาก 8,000 นะครับก็จะได้เป็น 16,000 EXP เลยต้องบอกว่าเยอะเลยทีเดียวครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาถึงในวันพรุ่งนี้ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นเพียงแค่รายละเอียดคร่าวๆเหมือนทุกทีนะครับเพราะว่าเวลาอัปเดตจริงเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้แน่นอนครับก็สำหรับข้อมูลอัปเดตในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแต่ว่าคลิปของผมยังไม่จบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตัวละครแล้วก็ความสามารถเมอร์ลินฟ้ากันก่อนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูกิจกรรมครบรอบ100วันของเซิร์ฟ Japan มันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปส่องหน่อยละกันก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของเมอร์ลินฟ้าก่อนที่จะไปดู skill กันดีกว่าครับว่าเซิร์ฟเวอร์แม่นะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นของเราเนี่ยเมอร์ลินฟ้าเขาอยู่ในระดับไหนนะครับสำหรับเว็บแรกนะครับเว็บเกมวิท เมอร์ลินฟ้าจะได้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10ครับซึ่งคะแนนโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ rank A นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเขาจะแบ่งคะแนนเป็น4หมวดแบบแรกเลยก็จะเป็นโหมดความยากระดับสูงนะครับจะได้คะแนนเกรด A ครับ PVP เมอร์ลินฟ้าก็จะได้เกรด A เช่นกันครับส่วนการฟาร์มเนี่ยจะได้เพียงแค่ B ครับแล้วก็เอกลักษณ์หรือว่า passive เนี่ยจะได้เพียงแค่เกรด C เท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวละครเมอร์ลินฟ้า นอกจากตู้ที่กำลังจะมาถึงนะครับแล้วเราจะหาได้จากไหนตัวละครตัวนี้จะอยู่ในตู้ Gacha part ที่2นะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับสำหรับอีกเว็บหนึ่งคะแนนเต็มเขาจะอยู่ที่100คะแนนครับซึ่งเมอร์ลินฟ้าจะได้อยู่ที่85เต็ม100แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆที่เว็บนี้เขาให้นะครับเขาจะแบ่งละเอียดมากเมอร์ลินฟ้าในเว็บนี้เขาให้คะแนนที่ด่านฟาร์มเป็นเกรด A นะครับแล้วก็ด่านบอสโกเทอร์ที่กำลังจะมาถึงก็ได้เกรด A เช่นกันครับส่วนคอนเทนต์อื่นๆของเมอร์ลินฟ้าเนี่ยจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ จะมีเพียงแค่ PVP บอสแดงแล้วก็บอส Final Boss King นะครับที่ผ่านไปแล้วได้เกรด B ครับนอกนั้นเนี่ยจะเป็น C หมดเลยสำหรับเว็บ Ultima นะครับก็หลังจากที่เราดูคะแนนไปแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างดีกว่าทำไมเมอร์ลินฟ้าถึงได้คะแนนน้อยนะครับก็สำหรับท่าแรกนะครับของเมอร์ลินฟ้า Dark Void Blaster นะครับอันนี้ผมก็อ่านชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันสำหรับท่านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นท่าที่ดีครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียครับคือท่านี้ที่ดาวขั้นแรกนะครับเขาจะสามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูได้1เป้าหมายครับส่วนขั้นที่2จะสามารถโจมตีพร้อมกับ debuff นะครับทำให้ศัตรูที่โดน debuff นี้นะครับไม่สามารถใช้ skill อื่นที่ไม่ใช่ skill โจมตีได้เลยครับสำหรับ skill โจมตีในที่นี้นะครับก็หมายถึงการ์ดที่เป็นรูปดาบอย่างนี้นะครับซึ่งที่เลเวลขั้น3นะครับมันจะสามารถ หยุดศัตรูให้ใช้ได้แต่ skill โจมตี 2 turn ด้วยกันครับ skill นี้ต้องบอกว่าเป็น skill ที่ดีมากนะครับแต่ว่า skill นี้เนี่ยมันก็มีตัวเปรียบเทียบอยู่ครับสำหรับตัวเปรียบเทียบกับเมอร์ลินฟ้า skill ที่1นะครับก็คือสเลเดอร์แดงนั่นเองครับเพราะว่าสเลเดอร์แดงเนี่ยเขาก็มีความสามารถเหมือนกับเมอร์ลินฟ้า skill 1เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า skill ของสเลเดอร์แดงเนี่ยใช้งานได้ง่ายกว่าเยอะครับเพราะว่าที่ rank ขั้น 1 ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับที่สำคัญมันสามารถหยุดศัตรูได้ 2 turn ด้วยกันครับแต่ว่าของเมอร์ลินนะครับถ้าเราสังเกตจะเห็นได้ว่าเราต้องใช้การ์ดขั้น2นะครับแล้วก็หยุดศัตรูได้แค่1 turn ครับเพียงแค่ท่าของเมอร์ลินเนี่ยมันจะมี damage ติดมาด้วยนะครับสำหรับท่านี้ของเมอร์ลินนะครับที่ขั้น 1 กับขั้น2เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูแบบ AOE นะครับพร้อมกับลด rank การ์ดของศัตรูได้ครับส่วนขั้น 3 ดาวนะครับนอกจากจะลด rank การ์ดของศัตรูแล้วเนี่ยจะยังลดเกจ ulti ของศัตรูตาม จำนวน rank การ์ดที่ลดลงด้วยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้งานค่อนข้างยากนะครับท่านี้เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการลดเกจของศัตรูเนี่ยท่านี้มันจะต้องอยู่ที่ 3 ดาวนะครับเป็น rank ขั้นสูงสุดเลยมันถึงจะสามารถลดเกจ ulti ได้นะครับและที่สำคัญศัตรูเนี่ยต้องมีการ์ด rank 2กับ rank 3ในมือด้วยถ้าเกิดเขาไม่มีอยู่เนี่ยท่านี้มันก็เหมือนจะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับส่วน passive ของเมอร์ลินนะครับก็คือ เธอจะสามารถได้รับ Attack เพิ่ม 2% นะครับต่อจำนวน debuff ที่อยู่บนตัวศัตรูครับสมมติศัตรูมีตัวละครอยู่ 3 ตัวแล้วแต่ตัวเนี่ยมี debuff อยู่1 debuff ที่ตัวนะครับก็เท่ากับว่าเมอร์ลินเนี่ยจะได้โจมตีมาเพิ่ม 6%ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ดูโอเคนะครับแต่ว่าตัวละครเมอร์ลินครับถ้าเพื่อนๆดูจากเซต skill ของเธอแล้วเนี่ยตัวละครนี้มันไม่ใช่สาย damage โดยตรงนะครับจะเป็นสาย debuff ก่อกวนซะมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า passive มันเนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกับ skill ใช้งานของเมอร์ลินเท่าไหร่นะครับส่วน ulti ของเมอร์ลินนะครับก็จะเหมือนตัวละครเมอร์ลินเขียวกับเมอร์ลินแดงที่ออกมาก่อนหน้าเลยซึ่งจะสามารถโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวได้แล้วก็สามารถห้ามศัตรูใช้การ์ดโจมตีได้ไปเลยเวลา2 turn นะครับอ๋อแล้วกิจกรรมครบรอบ100วันนะครับตรงนี้ผมก็ลืมพูดไปครับเพราะว่าทางด้านเพจไทยเนี่ยมันแปลมาไม่ครบนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าคนแปลเนี่ยเขาอาจจะตกหล่นนะครับก็คือเราสามารถยังได้รับ Lioness Princess Elizabeth ด้วย1 Draw Ticket ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด 10 Royalty Point นะครับหรือว่า Point Step Up นั่นเองก็สรุปง่ายๆนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยเราจะได้รับตัวละคร SSR การันตีฟรีๆนะครับ2ตัวก็คือเมอร์ลินฟ้าแล้วก็ Princess Elizabeth สีเขียวครับก็หลังจากที่เราดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆอัปเดตเซิร์ฟเราไปหมดแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปย้อนดูกิจกรรมครบรอบ100วันของทางเซิร์ฟเวอร์ฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่าอันนี้ผมก็ขอใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเพจเกมวิทนะครับซึ่งหลักๆนะครับอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด5อีเวนต์ครับอีเวนต์แรกเลยเนี่ยจะเป็น Step Up Gacha นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นรูเล็ตครบรอบ100วันครับอันที่3เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของกิจกรรมพัฒนาที่ตอนนี้เป็นโค่นบันผู้เป็นอมตะอยู่นะครับตรงนี้ส่วนอีเวนท์ที่4เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่แจกของในเพจ Twitter นะครับก็คือเขาจะสุ่มจากคนที่ตอบคำถามถูกนะครับ7คนเพื่อแจกเพชร30 เม็ดครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น กิจกรรมแจกของขอบคุณครบรอบ 100 วันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไล่ไปทีละอีเวนต์เลยนะครับสำหรับอันแรกเนี่ยก็จะเป็น Gacha Step Up ของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นตอนครบรอบ 100 วันต้องบอกว่าเขาแจกตั๋วสุ่ม Gacha 10 ใบเหมือนกับเซิร์ฟเราเลยครับ แต่ว่าตัวละครที่อยู่ในตู้ Pick Up ของฝั่ง Japan นะครับเขาจะเป็นอลิซาเบธ3สีครับนี่ครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับแบนเนอร์นี้เลย จะมีเป็นอลิซาเบธฟ้านะครับอลิซาเบธเขียวแล้วก็อลิซาเบธกับฮอกสีฟ้าครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการสุ่มตู้ Step Up ตู้นี้ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับปกติเนี่ย สุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้เพชรทั้งหมด 30 เม็ดครับแต่ว่ามันจะมีครั้งที่ 1 3 5 7 9 นะครับเขาจะใช้เพียงแค่ 20 เม็ดในการสุ่มครับแล้วก็นอกจากนั้นครับมันจะมี Loyalty Point นะครับสำหรับ Loyalty Point ของเซิร์ฟฝั่ง Japan เนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับก็จะมี 50 แต้มเนี่ยได้สร้อยวิวัฒน์ SSR นะครับแล้วก็ 70 แต้มเนี่ยได้อลิซาเบธเขียวครับส่วน 100 แต้มเนี่ยก็จะได้อลิซาเบธฟ้านะครับแน่นอน 1 ตัว ก็ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งของเรานะครับฝั่งของเราเนี่ยมันก็จะมีอลิซาเบธเขียวนะครับที่เขาแจก 1 ตัวนะครับใช้ 10 แต้ม แล้วก็ Loyalty Point ครบ 100 นะครับฝั่งเราเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครเมอร์ลินฟ้านะครับก็ต้องบอกว่าแจกเหมือนกันนะครับแต่แค่เปลี่ยนจากอลิซาเบธฟ้าเป็นเมอร์ลินฟ้าเท่านั้นเองครับต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมรูเล็ตนะครับสำหรับเซิร์ฟเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศอะไรนะครับในส่วนของอีเวนต์ตรงนี้ ซึ่งเราน่าจะต้องรอดูรายละเอียดอีกทีพรุ่งนี้ครับก็เดี๋ยวเรามาดูของรูเล็ตฝั่ง Japan ครบรอบ 100 วันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับก็จะเป็นของตามนี้เลยครับของที่น่าสนใจนะครับก็น่าจะเป็นพวกถ้วยนะครับรวมไปถึงหิน Awake อุปกรณ์ขั้น 5 นะครับแล้วก็ทั่ง 15 อันเนี่ยแหละครับ <coughs> ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาตัวละครนะครับซึ่งกิจกรรมพัฒนาตัวละครครบรอบ 100 วันเนี่ยมีแจกอะไรบ้างนะครับไอเทมก็จะตามนี้เลยครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแต้มเคลียร์ quest นะครับถ้าเราเคลียร์ครบเนี่ยทางฝั่ง Japan เนี่ยจะได้สร้อย SSR แถมมาอีก 4 เส้นด้วยครับที่สำคัญเขาบอกว่าทางฝั่ง Japan นะครับเราสามารถกดลงด่านแล้วกด auto ก็สามารถผ่าน quest ได้เช่นกันนะครับซึ่งฝั่งเราเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะผ่านได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องความยากเนี่ยน่าจะไม่ต้องกังวลครับน่าจะผ่านง่ายๆทุกคนเลยต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมทางด้านเพจ Twitter นะครับที่ผมบอกไปแล้วก็มาถึงสุดท้ายนะครับจะเป็นกิจกรรมขอบคุณนะครับสำหรับเงื่อนไขที่ได้เพชรเพิ่มตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นกิจกรรม retweet ใน Twitter นะครับซึ่งฝั่ง Global เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแจกเพชรตรงนี้ไหมนะครับเพราะว่าทาง Global เนี่ยรู้สึกว่าเพจ Twitter ของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่เพจในการแจ้งข้อมูลเป็นหลักนะครับแต่ว่ารางวัลตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีครับรางวัลที่น่าสนใจนะครับก็จะมีนี่ครับอลิซาเบธเขียวนะครับแจกฟรีๆเลยครับ1ตัวแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะมี costume ของอลิซาเบธด้วยครับรวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับครบรอบ 100 วันครับเท่านั้นยังไม่หมดครับยังมีแจกสร้อยคอ SSR นะครับอีก 3 เส้นด้วยครับตรงนี้สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรม Login Bonus นะครับแล้วก็นอกจากนั้นมันจะมีกิจกรรมที่แจกของแยกออกมาอีกครับของรางวัลหลักๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นของรางวัลที่ไว้ใช้อัปเกรดตัวละครอลิซาเบธที่เขาแจกไปนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ ก็สำหรับเซิร์ฟเรานะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะต้องรออีกทีในวันพรุ่งนี้ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าทางเพจอัปเดตข้อมูลครับ ผมก็จะรีบทำคลิปแล้วก็มาบอกเพื่อนๆกันอย่างทันทีเลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ นอกจากทาง YouTube นะครับผมยังมีเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามได้ครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปเนี่ยผมก็จะไปโพสต์ทางด้าน Facebook เหมือนกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกดจากทางหน้า Facebook เพื่อเข้ามาได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับเผื่อเป็นทางเลือกในการเข้าไปดูchannel ของผมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ขอฝากไว้นิดนึงละกันสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ